สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่าน กลับมาพบกันในเช้าวันศุกร์ที่ 20 มิถุนายน 2568 กับการอัปเดตสถานการณ์ฟ้าฝนเช่นเคยนะครับพี่น้อง โดยวันนี้เราจะไปดูภาพใหญ่กันนะครับพี่น้องระดับโลกที่ควบคุมลมฟ้าอากาศบ้านเรากันยาวๆตั้งแต่เดือนนี้ไปจนถึงปลายปีกันบ้างนะฮะ นั่นก็คือปรากฏการณ์เอนโซนะครับหรือที่เรารู้จักกันในชื่อเอลนิโยและลานิญานะฮะส่วนอีกสถานะหนึ่งก็คือสภาวะความเป็นกลางนะครับ โดยการอัปเดตล่าสุดนะครับที่พี่น้องเห็นภาพตรงหน้านี้ประจำเดือนมิถุนายน ก็เป็นข้อมูลจากโนอาสหรัฐอเมริกานะครับด้วยความที่สถานะเป็นกลางนั้นพี่น้องเห็นไหมครับแท่งสีเทาๆนั้นลากยาวเลยนะเห็นไหมครับ ยังคงลากยาวดังนั้นวันนี้เราจะไปกันแบบสั้นๆนะฮะกระชับกระชับนะครับพี่น้อง ก็จากกราฟแท่งตรงหน้านี้นะฮะก็คือโอกาสที่จะเกิดแต่ละสถานะในอนาคตซึ่งเหตุจากปีนี้มีความผันผวนสูงมาก ผมขอแบ่งการวิเคราะห์แบบคาบเกี่ยวเวลานะฮะออกเป็น2ช่วงใหญ่ๆเพื่อให้พี่น้องได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะฮะ ช่วงแรกก็คือในเดือนพฤษภาคมนะเดือนที่แล้วถึงเดือนสิงหาคมนะฮะ2568 พี่น้องจะเห็นว่า แท่งสีเทานะฮะหรือสภาวะความเป็นกลางเนี่ย สูงนะครับสูงโดดเด่นมากเลยนะฮะมีโอกาสเกิดสูงถึง 85-100% เลยทีเดียวนะฮะก็เปรียบเสมือนเรายืนอยู่บนถนนเนี่ยครับพี่น้องสายตามองไปข้างหน้านะฮะก็จะเห็นความแห้งโล่งนะครับสลับกับมีความเปียกชื้นหรือหลุมน้ำนะฮะ ขังเป็นหย่อมๆนะฮะ ที่เป็นหย่อมๆนั้นก็เกิดจากโอกาสการเกิดลานิญาแท่งสีฟ้านั้นขึ้นมาประมาณครึ่งๆนะฮะของสถานะความเป็นกลางเห็นไหมครับพี่น้อง แต่เอลนิโยเนี่ยครับสีแดงๆก็มีน้อยมากนะครับแทบจะเป็นศูนย์นี่หมายความว่าในช่วงเดือน2เดือนข้างหน้านี้นะครับ สภาพอากาศจะยังคงดำเนินไปตามฤดูกาลปกตินะครับพี่น้องเป็นหลักครับ ช่วงที่2นะครับกรกฎาคมนะครับไป กรกฎาคม 2568 เนี่ยไปถึงมกราคมนะฮะ 2569 ตรงนี้นะครับก็คือจุดที่น่าจับตานะครับพี่น้องจะเห็นแท่งสีฟ้าของลานิญาไหมครับเขาเริ่มไต่ระดับสูงขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญนะฮะจากที่เคยน้อยนิดนะฮะ ตอนนี้โอกาสเกิดพุ่งขึ้นมาสูงสุดถึงระดับ 40% นะครับในช่วง เดือนกันยายนถึงพฤศจิกายนนะฮะซึ่งเป็นระดับที่ขึ้นมาเทียบเคียงกับสภาวะความเป็นกลางนะฮะที่อยู่ราวๆ 50-60 เท่านั้นนะครับ สรุปภาพรวมนะครับพี่น้องเอนโซในพูดง่ายๆก็คือตลอดทั้งปีนี้นะครับสภาวะความเป็นกลางยังคงเป็นพี่ใหญ่ที่คุมเกมอยู่นะครับแต่ในช่วงปลาย ปีนะครับเราจะมีแนวโน้มที่จะเจอกับลานิญาแบบชั่วคราวนะครับพี่น้องซึ่งการมาของลานิญาแม้จะแค่ชั่วคราวก็อาจจะส่งผลให้ ประเทศไทยมีแนวโน้มที่ปลายฤดูฝนนั้นจะมีฝนตกมากกว่าปกตินะฮะในช่วงปลายฤดูฝนและก็อาจจะส่งผลต่อเนื่องให้มีอากาศหนาวเย็นมากกว่าปกติในช่วงต้น ปี 2569 ได้ครับ แต่ทั้งนี้นะครับพี่น้องการที่เปอร์เซ็นต์ของสภาวะความเป็นกลางกับลานิญามันใกล้เคียงกันนะฮะไม่ได้มีใครชนะแบบขาดลอยแบบนี้นะฮะบ่งชี้ถึงความผันผวนที่สูงมากนะครับพี่น้องสูงมาก อนาคตยังคาดเดาได้ยากนะฮะถือว่าคาดเดาได้ยากเราจึงต้องติดตามการอัปเดตข้อมูลเหล่านี้กันอย่างใกล้ชิดในทุกๆเดือนครับ แล้วก็ติดตามการพยากรณ์จากโมเดลระยะสั้นนะฮะพี่น้องในช่วงเดือนต่อเดือนก็ระยะสั้นนั้นก็เป็นหลักก็ประจำวันนั่นแหละครับและทีนี้จากภาพ ระดับโลกเราก็ย่อส่วนมาดูการคาดการณ์ปริมาณฝนในบ้านเรานะฮะโดยเฉพาะกันบ้างนะครับ ข้อมูลชุดนี้มาจากแบบจำลอง NMME นะครับ ก็ซึ่งเปรียบเสมือนคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญนะฮะก็คือเขาเอาผลวิเคราะห์จากโมเดลเนี่ยครับโมเดลมาตรฐานหลายๆตัวทั่วโลกมารวมกัน เพื่อให้ได้ข้อสรุปที่น่าเชื่อถือนะครับพี่น้องน่าเชื่อถือที่สุดไปดูกันเลยครับว่าอีก3เดือนข้างหน้านั้นจะเป็นอย่างไรนะฮะ จากภาพที่เห็นก็เป็นเดือนกรกฎาคมนะครับประเทศไทยโดยรวมจะมีฝนใกล้เคียงค่าปกตินะครับที่เห็น ซึ่งค่าปกติของเดือนนี้จะอยู่ราวๆ200ถึง210มิลลิเมตรยกเว้นพื้นที่ภาคเหนือนะฮะภาคเหนือตอนบนพี่น้องจะเห็นมีสีเหลืองๆแล้วก็ภาคใต้ตอนล่างนะฮะที่ฝนอาจจะ น้อยกว่าค่าปกติเล็กน้อย ถัดไปก็คือเดือนสิงหาคมนะครับพี่น้องผลพยากรณ์ยังคงระบุนะครับทุกภาคของประเทศไทยจะมีฝนใกล้เคียงค่าปกติเช่นกันครับ ซึ่งเดือนสิงหาคมนั้นก็เป็นเดือนที่ฝนเยอะอยู่แล้วนะครับพี่น้องค่าปกติเฉลี่ยก็อยู่ราวๆ240มิลลิเมตรนะฮะประมาณนี้ ถัดไปก็เดือนกันยายนก็น่าสนใจนะครับประเทศไทยตอนบนทั้งเหนืออีสานกลางตะวันออกจะมีฝนใกล้เคียงถึงมากกว่าค่าปกตินะฮะ มีมากกว่าค่าปกตินะครับก็คือออกสีเขียวจางๆนะครับส่วนภาคใต้ก็จะมีฝนใกล้เคียงค่าปกติ ซึ่งโดยเฉลี่ยของเดือนกันยายนเนี่ยนะครับประเทศก็จะมีฝนมากกว่าเดือนสิงหาคมนะครับพี่น้องก็คืออยู่ราวๆ250มิลลิเมตรขึ้นไปนะครับ ซึ่งพอฝนมากกว่าปกติก็จะได้ฝนเยอะนะฮะฝนเยอะย้ำกันอีกครั้งนะครับพี่น้องนี่คือการคาดการณ์ระยะยาวใช้สำหรับเป็นแนวทางในการวางแผนภาพใหญ่เท่านั้นนะฮะ สถานการณ์จริงอาจจะเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะฮะเราต้องคอยติดตามการอัปเดตกันต่อไปครับ ส่องอนาคตกันไปแล้วนะครับพี่น้องทีนี้เราก็มาซูมภาพนะฮะกลับสู่โลกแห่งความจริงนะความเป็นจริงกับสถานการณ์ฟ้าฝนของบ้านเราในวันนี้นะครับวันศุกร์ที่ 20 มิถุนายนกันครับ เริ่มกันที่ลมมรสุมชั้นฐานเมฆนะครับพี่น้องวันนี้ยังคงพัดเข้าปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยด้วยกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงนะครับ ค่อนข้างแรงก็ลดลงจากเมื่อวานเล็กน้อยแต่ที่น่าสนใจก็คือทิศทางของเขาครับ <laughs> ทิศทางก็เปลี่ยนไปนะครับวันนี้แนวการพัดก็จะเบนไปทางทิศตะวันตกตรงๆนะทะเลาะกับกกเขานั่นแหละครับถึงตะวันตกเฉียงเหนือก็คือหัวทิ่มลงมาครับพี่น้องเห็นไหมครับตามลูกศรสีแดงก็คือพัดผ่านพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและพื้นที่ภาคใต้นะครับ แต่เขาก็จะพัดยกขึ้นนะฮะยกตัวขึ้นบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะฮะก็มองตามลูกศรสีแดง และเมื่อพี่น้องนะครับเมื่อเรามองลงไปในพื้นที่ภาคใต้ก็จะเห็นว่าลิ่มความกดอากาศสูงหรืออากาศเย็นและแห้งนะฮะจากซีกโลกใต้ยังคงแทรกตัวขึ้นมาปกคลุมอีกแล้วนะครับในวันนี้ ถัดไปเราก็ไต่ขึ้นไปนะฮะไต่ระดับขึ้นไปดูลมชั้นบนกันบ้างนะครับวันนี้ลมระดับบนกำลังอ่อนมากนะครับ โดยทั่วไปโดยเฉพาะตอนบนนะครับดูสเกลสีน้ำเงินออกเข้มเลย โดยพัดเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะครับแต่เราก็มองไม่ค่อยเห็นแอนิเมชันเท่าไหร่เนื่องจากอย่างที่ผมบอกกำลังมันอ่อนมาก ส่วนพื้นที่ภาคใต้นั้นก็อาจจะเห็นได้ชัดเจนกว่าก็คือเป็นบริเวณที่ลมเห็นไหมครับพี่น้องตามลูกศรสีเหลืองลมระดับบน2ทิศทางพัดเข้ามาปะทะกันหรือที่เราเรียกว่าพัดสอบเข้าหากันนะฮะบริเวณภาคใต้ตอนกลางนะครับ ดังนั้นนะครับเมื่อเรานำจิ๊กซอว์นะครับทั้ง2ชั้นนะฮะลมทั้ง2ชั้นมาประกอบกัน บนโมเดลคาดการณ์ฝนนะฮะ เราจะถอดรหัสฟ้าฝนวันนี้ได้ดังนี้นะครับพี่น้อง พื้นที่ภาคเหนือนะฮะภาคกลางภาคตะวันออกนะฮะในวันนี้ ก็จะมีฝนเพียงประปรายนะครับเบาบางตกแค่บางแห่งเท่านั้นนะฮะเพราะเจอลมมรสุมที่พัดในลักษณะทิ่มหัวลงนะครับ ทำให้การยกตัวของอากาศไม่ค่อยดีนะครับพี่น้องแถมไม่มีลมบนมาช่วยสนับสนุนเลยนะครับ สำหรับพื้นที่ภาคอีสานนะจะยังคงเป็นพื้นที่ที่มีฝนตกต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะด้านตะวันออกและตอนบนนะครับด้านคมขวานนั่นแหละครับ เพราะเป็นแนวที่ลมมรสุมพัดยกตัวนะครับพี่น้องพัดยกตัวขึ้นเข้าหาแนวร่องมรสุมที่อยู่ด้านบนคือทางตอนใต้ของจีนนะครับ พื้นที่ภาคใต้นะครับแม้วันนี้นะครับแม้ จะมีลิ่มนะครับจะมีลิ่มความกดอากาศสูงเข้าปกคลุมนะฮะซึ่งปกติก็จะทำให้ฝนน้อยนะฮะเข้ามากดทับนะครับแต่ชั้นบนนะฮะลมระดับบนกลับมีลมพัดเข้าสอบหากันเห็นไหมครับพี่น้องตามลูกศรสีเหลือง การปะทะกันของลมชั้นบนนี่แหละครับที่จะบังคับให้อากาศยกตัวนะฮะแล้วเกิดเป็นฝนขึ้นมาได้นะฮะทะลุความเย็นขึ้นมาได้นะครับในวันนี้ เราไปดูรายละเอียดผลการคาดการณ์ปริมาณฝนของแบบจำลองในแต่ละภาคนะครับ แบบจำลองคอมพิวเตอร์ในแต่ละภาคกันเลยครับ ตั้งแต่ 7 โมงเช้าของวันนี้นะครับ 20 มิถุนายนไปจนถึง 7 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้ 21 มิถุนายน พื้นที่ภาคเหนือนะครับ ก็มีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่นะครับ ก็ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน น่าน กำแพงเพชร พิจิตร และพิษณุโลก ภาคอีสานนะครับ ก็มีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดหนองบัวลำพู หนองคาย อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานีนะครับ พื้นที่ภาคกลางนะฮะก็จะมีฝน ฟ้าคะนองก็10%ของพื้นที่นะฮะก็ตกได้บางแห่ง บริเวณจังหวัดสิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี และสระบุรี พื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ ก็มีฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่นะครับ ก็ตกได้บางแห่งที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และจังหวัดตราด สำหรับภาคใต้นะครับพี่น้องก็มีฝนฟ้าคะนอง20%-30%ของพื้นที่นะครับ ตกได้บางแห่งก็บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ สตูล ตรัง สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และพัทลุง สำหรับสป.ลาวเพื่อนบ้านนะครับ ในวันนี้ฝนดีเลยนะครับ 40-60% ของพื้นที่นะครับ ก็ตกได้ก็ตั้งแต่แขวงพงสาลี บ่อแก้ว หลวงน้ำทา อุดมไซ ไซยบุรี หลวงพระบาง เวียงจันทร์ ไซสมบูรณ์ บริคำไซ คำม่วน สวรรณเขต สาละวัน เซกอง จำปาสัก และอัตตปือนะครับ มาปิดท้ายกันด้วยคลื่นลมในทะเลนะครับ ตามสเต็ปนะครับ พี่น้องอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง 1 เมตรนะครับ ประมาณ 1 เมตร ตอนล่างคลื่นสูงไม่เกิน 1 เมตร ส่วนอันดามันตอนบนคลื่นสูง 1-2 เมตรนะครับ ตอนล่างคลื่นสูงไม่เกิน 1 เมตร สวัสดีครับ